สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้พี่เกษตรจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเก็บมะนาวนะคะ ส่งลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ตอนนี้พี่เกษตรก็มีออเดอร์นะคะ ควบแน่นมะนาวส่งลูกค้านะคะ พี่เกษตรก็จะปลูกแบบผสมผสานนะคะ ในสวนของพี่เกษตร กับช่วงเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงกว่าๆนะคะ การบำรุง เพื่อให้มะนาวออกลูก พี่เกษตรก็จะใช้น้ำหมักจากเศษปลานะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนกับสูตรฮอร์โมนน้ำซาวข้าว แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะไปเก็บมะละกอด้วยนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บ้านนอกของพี่เกษตรนะคะ จะมีเสียงนกเสียงไก่ เช้ามากับภารกิจการเก็บผักส่งลูกค้าของพี่เกษตรค่ะ อันนี้ก็ดกเป็นพวงเลยนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะติด ให้พี่เกษตรอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากเราบำรุงด้วยปุ๋ยหมัก ทุก15 วันนะคะ ทุกคนสลับสับเปลี่ยนกับ น้ำหมัก ขี้วัวนะคะ น้ำหมักจากขี้วัวนี่ก็คือจะฟื้นฟู ต้นของมะนาวไม่ให้โทรมนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะมาตอนกิ่งของมะนาวนะคะ เพื่อส่งลูกค้า จะมีทั้งตอนกิ่งแล้วก็ ควบแน่นนะคะ ควบแน่นนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบง่ายๆนะคะ ถ้าเราไป บ้าน คนที่เขามีมะนาวเราก็สามารถนำกิ่ง ขอกิ่งมะนาวเขามาแล้วเราก็ นำมา ควบแน่นใส่แก้วโอ่งหรือ ขวดพลาสติกก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็นำถุง มาปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ แล้วก็รัดยางประมาณ1 เดือนรากเดิน เราก็สามารถนำมาใส่กระถางนะคะ แล้วก็นำปลูก ก็จะเป็นอะไรที่แบบง่ายๆนะคะ การควบแน่นก็จะง่ายและก็สะดวก แต่วิธีการตอนกิ่งจะทำให้เราได้กิ่งพันธุ์ที่โตไวนะคะ ก็จะดีทั้งสองแบบนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวพี่เกษตรก็จบคลิปนี้ก็จะไปเก็บ มะละกอนะคะ ส่งลูกค้า พี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ในการรับชมคลิปวิดีโอของพี่เกษตร ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ